สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็วันนี้นะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าอ่าปลอมนะคะของลือลั่นที่จ๋าลงไปที่คลิปที่ผ่านมาปลอมนะ แต่คลิปนี้นะคะชุด สิบหก หางชุด หก หางแล้วก็ สาม หางนะ อันนี้คือจัดให้มานะคะของลือลั่นนะปลอมไม่ปลอมคุณนะคะ ก็ดูเอานะก็คือว่ามีแนวทางมาจากก็ลงให้ดังนั้นนะคะปลอมก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเจอของจริงก็จะลงให้ เพราะว่าข้อมูลนะคะก็หามาเต็มที่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครมีของจริงก็เอามาลงให้เพื่อนๆเลยก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็มาลงให้เลยสำหรับนะคะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้จ๋านะคะ ก็เดี๋ยวจะแถมนะคะอีกชุดต่อๆมานะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวลือลั่นนะจะจัดชุดจริงให้นะคะสิบหก หก แล้วก็สามหางโอเคนะคะโอเคเลย แล้วนะคะก็ถ้าจะลงชุดปลอมไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เน้นนะคะของลือลั่นเนาะแต่จะเน้นของแอดสอเมืองชัยนะคะสอเมืองชัยก็ให้มาแล้วก็ยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าอ่าลือลั่นนะคะจัดชุดนี้มาให้นะคะค่ะสำหรับนะคะของแอดกุ้งจ๋านะคะ ก็คือว่างวดที่ผ่านมาให้มาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะหนึ่งแปดกับเจ็ดสองนะหนึ่งแปดกับเจ็ดสองส่วนงวดนี้นะคะ ก็อยากให้ตามต่อดูนะคะสำหรับแอดกุ้งจ้านะคะ ให้มาในงวดสิบหก เดือนห้านะคะหกสี่ให้มาสองสาม สองเก้า สามเก้านะคะ เน้นห้าสามใช่ไหม อ่ะสามตัวก็หกสองสาม ห้าหกสองแล้วก็ห้าหกสามนะคะส่วนคูเมืองให้มาสามแปด สามศูนย์ สามสี่ สามหกและสามเจ็ดนะคะอันนี้เด่นล่างของรัฐบาลนะคะแอดคูเมืองนั่นเองก็เป็นแนวทางให้ห้าชุดส่วนนะคะเลขชุดนี้วิ่งรูดห้าล่างเนาะแปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้าแถมหนึ่งห้าแค่แนวทางเท่านั้นทดลองสูตรงวดแรกนะคะงวดสิบหกเดือนห้านี้ขอให้โชคดีเนาะอ่าสำหรับนะคะชุดบนงวดนี้ให้มาเก้าหกหนึ่ง หกหนึ่งนะคะเก้าหกสอง หกสองแล้วก็เก้าหกสาม หกสามนะเน้นเก้าหกสอง หกสองนั่นเองแต่นะคะชุดนี้ก็อยากให้อัดนะคะสองเก้าเก้าสองนะเจ็ดสองเก้า แปดสองเก้า สองสองเก้า ศูนย์สองเก้านะถ้าแนะนำก็เล่นสองสองเก้ามากๆเลยดีกว่านะคะ สำหรับไม่ว่าหวยอะไรเพราะว่าอ่าหนูเล่นแต่หวยไทยนะคะให้เลขมาสามชุดนะสองสอง สองเก้า เก้าสองนะก็ถือว่าสองชุดแค่นั้นเนาะก็เป็นตัวกลับใช่ไหมคะอ่าหลายท่านบอกว่าแอดหรือลั่นที่จะลงไปปลอมนะคะมาดูชุดนี้นะชุดสิบหกหางกับชุดหกหางและสามหางจัดให้มาเน้นๆนะคะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะชุดสามหางให้มาหกสอง ศูนย์สองแล้วก็หกสามใช่ไหมชุดหกหางเจ็ดห้า แปดศูนย์ สี่หก แปดห้า เก้าสองแล้วก็เก้าหก ขอเน้นนะคะเน้นอ่าหกสองกับเก้าสองละกันนะคะเน้นหกสอง เก้าสองละกันสำหรับงวดนี้เนาะอันนี้จะเป็นชุดลือลั่นนะคะของอ่าสนั่นเมืองนะคะ ยังไงนะคะก็ลองติดไว้นะค่ะถ้าใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเนาะสองหก หกสองแล้วก็เก้ สองสองเก้า นะคะสำหรับเลขชุดนี้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ